ไม่ใช่
ไม่แต่ว่าหนึ่งอย่างเลยคุณรุจเนี่ยไม่ได้มา
ครับครับ
Bang Room ในฉากนี้เราด้วยเรามีข้างหลังเรียกว่าสวนเซน
ครับ นี่เป็นครั้งแรกเลยครับ
สวนเซนคือเห็นไหมมีกระถางมากมายแล้วก็มีลายเซ็นถ้า
อ๋อสวนเซน
ไม่ดังจริงเซ็นอย่างนี้เลยถ้าไม่ดัง
ครับ
ไม่ดังจริงไม่ให้เซ็น
จริง ใช่แล้วนั่นนี่คือกระถางของคุณรุจ
ใช่
ผมไม่เอาอันนี้ได้ไหมอ่ะ
เลย อยากดีอยากได้
จะได้อันนู้น
ถ้าเกิดว่าคุณรุจปีนขึ้นไปได้เอาเลย
ก็เดี๋ยวเซ็นตรงนี้แล้วปีนไปไว้ตรงนู้น
ขอแล้วผมขอเซ็นนะ
ได้นะครับผม โอ้นี่ต้องมาฝากเรียกฝากรอยมือไว้
จริงเหรอฮะรอยมือเหรอ
ลายเซ็นลายเซ็นลายเซ็นนะครับ
เอาไม้มานี่อ่ะ
แล้วก็ในระหว่างนี้เนี่ยนะครับก็เดี๋ยวให้พี่รุจนะครับฝากผลงานไปด้วยระหว่างที่เซ็น
ครับ โอ้โห
คือ
มันยากจัง
หลาย step มากหลาย step มากเดี๋ยวรายการจะเงียบเกินไประหว่างนี้นะครับฝากผลงานมีอะไรบ้างครับผม
ครับ ครับผมตอนนี้นะฮะก็มีซิงเกิลประกอบละครนะครับเรื่องมารกามเทพนะครับก็อาจจะลืมนะครับทุกๆคนขอให้
อ่าฮะ
ฝากดาวน์โหลดของแท้ด้วยแล้วกันนะ
อือหือ
โอ้จริง
ครับกับดอกจันนะครับ1230020นะครับหรือว่า iTunes Studio ก็ได้ครับผม
ใช่แล้ว
สามารถไปดาวน์โหลด
นะฮะ
แล้วถ้าอยากติดตาม
กันได้
ครับ
ข่าวสารรุจล่ะรุจไปทำอะไรที่ไหนยังไง
www เดี๋ยวผมเขียนให้ในนี้
เขียนได้
เราเล่น facebook.com นะครับ /exactmusic ครับก็จะมีเรื่องราวของรุจนะครับแล้วก็เดอะสตาร์หลายคนด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครที่ติดตามผลงานของรุจจริงก็จะรู้ว่าอีกไม่นานนี้ก็จะมีซิงเกิลใหม่อีก2เพลงนะครับปล่อยออกมา
อือหือ
เมื่อไหร่
เมื่อไหร่
ปลายเดือนนี้นะครับก็จะมี
โอ้
Love You 2นะครับซึ่งเดี๋ยวเราคงได้เจอกันอีกรอบหนึ่ง
อ่ะฮะ ดีดี
แล้วก็ อีกไม่กี่เดือนนะครับก็จะได้ฟังกับ Point Love 2 แน่นอน
โอ้โหดูสิ
โอ้
แล้วก็ยังมีอีก
งานเยอะขนาดนี้โอ้มีอีก
ยังไม่ โอ้ยังไงต่อครับยังไงต่อครับ
นึกไม่ออกแล้วครับ
อันนี้เอามา อันนี้เสร็จยังอันนี้เสร็จยัง
ก็ ยังไม่เสร็จครับผม
อ๋อยังไม่เสร็จอ๋อโอเคขายของก่อนโอเค
ก็เดี๋ยวจะมีอัลบั้มเต็มนะช่วงปลายปีนะ
ครับ
โอ
ครับแล้วก็
้
มีงานที่เป็น VJ พิธีกรด้วยครับ
โอ้
สามารถติดตามได้เดี๋ยวนี้เป็นพิธีกรนะผมยังเคยไปสัมภาษณ์กับพี่รุจเลย
ครับ ใช่ใช่
จริงเหรอ
สลับกันสัมภาษณ์ไปมา
คือพอตอนที่เลโอมาเราก็เล่นเขาเยอะไงพอเรากลับมาเลโอก็เล่นเราคืน
อ่า อ่า
เรื่องจริง
สนุกสนานแลกเปลี่ยนกันไปก็ติดตามได้ทุกผลงานเลย
เห็นไหมทั้งปีนี้คงได้เห็นหน้ารุจเป็นแบบว่านี่เลย
อะไรครับผม
ก็คือเราบอกไว้ก่อนว่าวันนี้นะครับเราต้องฝากไว้ก่อนจริงเพราะว่าที่ผ่านมานี่คือฝีมือการจัดพิธีกรสู้เลโอไม่ได้ไง
โอ้โห
โอ้
ผมก็เป็นแค่พิธีกรตัวเล็กๆคนหนึ่งครับ
ไม่ ตัวเล็กเหรอครับเนี่ย
อ้าวเขาอะไรเนี่ยอวยกันอยู่สองคน
เดี๋ยวก่อน
เส้นเส้นเส้น
ครับเอาขอ
ผมว่านะคุยกันไปมากกว่านี้สักหน่อยได้กันแล้ว
จะดีเหรอฮะ
นี่เรียบร้อยเหรอ
ยัง
อ๋อไปก่อน นะครับก็เดี๋ยว
อ่ะดูสิ I love Leo
ฝากติดตาม
ไม่ใช่
ก็ฝากติดตามผลงานผู้ชายคนนี้ด้วยละกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงนะครับตอนนี้ปล่อยมาก็ดาวน์โหลดของจริงด้วยนะครับรวมถึงนะครับก็
ใช่แล้ว งานพิธีกร
งานพิธีกรแล้วก็อัลบั้มเต็มเดี๋ยวก็จะมีนะครับหายไปปีหนึ่งนี่ก็ไปซุ่มซ้อมมานะ
เย้
เย้
ครับ ขอบคุณมากครับพี่รุจขอบคุณครับ
เดี๋ยวพักสักครู่นะคะเดี๋ยวให้พี่รุจเนี่ยไปวางไว้บนนั้นแล้วเจอกันช่วงหน้าค่ะ
พี่รุจไปวางอย่าง แล้วเราจะ
A N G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  Bang Room.
โอเคเดี๋ยวเชิญแฟนคลับรอด้านหน้านะคะ
ผมมาครับพี่รุจผมมา
9 นาทีครึ่ง แล้วเร็ว ดี
เอาไว้